อ้าวน้องเซฟวันนี้ก็เซฟจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องเต่ากับกระต่าย กระต่ายตัวหนึ่งชอบคุยโวโอ้อวดว่าวิ่งเร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ วันหนึ่งกระต่ายเดินมาพบเต่าซึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ก็หัวเราะเยาะโถ่เอ้ยเจ้านี่เชื่องช้าจริงๆ ข้านะวิ่งปู๊ดเดียวก็ไปได้ไกลลิบและ เจ้าเต่ารู้สึกขุ่นเคืองมาก จึงท้าว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ลองวิ่งแข่งกับข้าสิ กระต่ายก็รับคำท้าด้วยความลำพองใจ เมื่อถึงวันแข่งขันชิงชัย ทันทีที่กรรมการหมาจิ้งจอกให้สัญญาณ กระต่ายก็กระโดดวิ่งนำลิ่วไปไกลลิบ ส่วนทางด้านเจ้าเต่า ก็ค่อยๆคลานออกเดินอย่างมุ่งมั่น เออ กระต่ายวิ่งมาได้ครึ่งทาง เดี๋ยวหลังไปไม่เห็นวี่แววของเจ้าเต่า ก็ชะล่าใจ คิดว่าตนต้องชนะแน่ๆ กระต่ายจึงแวะเข้าไปนอนพักใต้ร่มไม้ใหญ่ ลมพัดเย็นสบายจนเคลิ้มหลับไป เจ้าเต่าเดินหน้าเรื่อยมาจนถึงต้นไม้ที่กระต่ายนอนอยู่ และเดินผ่านไปอย่างไม่ย่อท้อ ในที่สุด เจ้าเต่าก็ชนะการแข่งขัน ด้วยความยินดีของเพื่อนๆสัตว์ ฝ่ายกระต่ายเมื่องัวเงียตื่นขึ้น ก็รู้ว่าพักหลับไปนานก็ตกใจตะลีตะลานรีบวิ่งเข้าเส้นชัยแต่ช้าไปเสียแล้ว เจ้ากระต่ายจอมโอ้อวดจึงได้แต่ก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้อย่างเศร้าใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น